ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำทำนาย ดวงชะตาคำทำนายในวันนี้ หากคำทำนายใดดี ขอให้เป็นดั่งกำลังใจ ส่วนคำทำนายใดที่ไม่ดี ขอให้เป็นการเตือนสติในการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและมีสติ ดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 16 จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ ดวงการงาน โชคลาภ สุขภาพและดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไร ก่อนอื่น ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป เรามาเริ่มต้นคำทำนายกันที่ ดวงชะตาการงาน ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงการงานในช่วงวันที่ 16 จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ เราจะพูดถึงเรื่องของการงานนั้น คนเกิดวันอาทิตย์ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ หรือว่าได้สำงานสำคัญสำหรับงานมอบหมายจากหัวหน้างาน เป็นช่วงเวลาได้พิสูจน์ฝีมือ เป็นช่วงเวลาที่อาจต้องเจอกับงานที่ยากเจอกับงานที่ท้าทาย แต่หากท่านคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นผ่านพ้นไปได้ จะเป็นช่วงเวลาที่ได้เห็นรางวัลแห่งความสำเร็จ ยิ่งใหญ่ คนที่เกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงาน ต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ การงานมีเกณฑ์เติบโตก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน บางคนได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของทำการทำงาน จากเจ้านาย จากหัวหน้างาน เป็นช่วงเวลาเติบโตในสายอาชีพ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย โดยเฉพาะคนที่รับราชการหรือเป็นข้าราชการที่ทำในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ตาม ดวงการงานในช่วง 16-30 พฤศจิกายนนี้ ดวงการงานจะดีเป็นพิเศษ ในเรื่องของการทำงาน คนเกิดวันอาทิตย์จะพูดถึงการมีเกณฑ์ได้โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ ความรับผิดชอบ บางคนมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือว่าเป็นลักษณะของการได้เดินทางไกล ไปติดต่องาน ไปดูงาน มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ หรือบางคนกำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไป คนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของการทำงาน สิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระวังในช่วง 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ เตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหา กับคนในที่ทำงาน มีความขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้ระวังในเรื่องของความผิดพลาดในการทำงาน ระวังในเรื่องของการผิดพลาด ที่มาจากเรื่องสื่อสาร ต้องระวังให้ดีๆ การสื่อสารในเรื่องงานกับใครในช่วง 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ต้องชัดเจน ในเรื่องของการทำงาน ดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการในช่วง 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ ธุรกิจกิจการที่ทำอยู่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เติบโต มีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่ม หรือเป็นช่วงเวลาที่ได้รับข้อเสนอดีๆ ทางธุรกิจ เป็นช่วงเวลาจะหยิบจับลงมือทำอะไร ก็สำเร็จไปด้วยดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุน คอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงาน ส่วนคนที่ค้าขาย การค้าขายจะดี การค้าขายจะมีกำไร การค้าขายออนไลน์ ค้าขายแบบมีหน้าร้าน ก็จะมีออเดอร์เยอะ โดยเฉพาะคนสั่งสินค้า ออเดอร์จากต่างประเทศ มาขายจะขายดิบขายดีเป็นพิเศษ ส่วนคนค้าขายแบบมีหน้าร้าน ก็จะขายได้ขายไปเรื่อยๆ ไม่ติดขัด ไม่ขัดสน คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ หรือพนักงานบริษัท หรือเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมา จะเป็นช่วงเวลาที่การงานได้เติบโต ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คนที่กำลังหางานอยู่ หรือสมัครงาน ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์สมัครงานแล้วจะได้งานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดี ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูดวงชะตาทางด้านการเงินกันบ้าง ของคนเกิดวันอาทิตย์กันว่า วันที่ 16 จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไร สำหรับดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ ในช่วง 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ 2567 ดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ต้องระวัง ในเรื่องดีๆ ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ การเงินกำไรหลั่งไหลเข้ามา เป็นช่วงเวลามีเกณฑ์มีรายได้เพิ่มพูนมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่จะลงทุนทำอะไรแล้ว แต่หากทำด้วยความรู้ ความเข้าใจในสิ่งนั้นและที่สำคัญต้องไม่โลภ ก็จะประสบความสำเร็จได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนกลับมา เป็นที่น่าพอใจ คนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของการเงินการทอง คนเกิดวันอาทิตย์มีรายได้เข้ามาหลายทาง มีเกณฑ์มีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ มีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เป็นช่วงเวลาการเงิน ทรัพย์สินเพิ่มพูน คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย เป็นช่วงเวลาการเงินดี การเงินคล่องตัว และถ้าคนเกิดวันอาทิตย์จะมีเงินใช้ไม่ติดมือ ไม่ติดขัด ไม่ขัดสน แต่สิ่งที่ต้องระวัง เตือนให้ระวัง มีเกณฑ์จะผิดใจกัน กับคนเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเหตุ หรือให้ระวัง โดนโกง โดนหลอก หรือว่าโดนเอาเปรียบในเรื่องของเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดี คนอื่นนำความเดือดร้อนมาให้ในเรื่องของเงินเงินทองทอง เพราะฉะนั้นแล้ว ในช่วง 16-30 พฤศจิกายนนี้ ให้ตัวท่านนั้นรอบคอบ ละเอียดในการทบทวน คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย ทุกๆการใช้จ่ายดวงชะตาการเงินผ่านไป มาดูดวงชะตาทางด้านโชคลาภกันบ้าง ว่า 16-30 พฤศจิกายนนี้ 2567 ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์จะมีผู้เฒ่า ผู้แก่ ผู้สูงอายุในบ้านนำพาโชคลาภมาให้ พูดถึงโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับตัวเลข กับผู้เสียชีวิตหรือคนตาย หรือจะพูดถึงเรื่องราวของความฝันได้เช่นกัน ในช่วง 16-30 พฤศจิกายนนี้ แนะนำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นทำบุญกับบ้านพักคนชรา ผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่ ก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ได้ดี ในเรื่องของการมีโชคลาภ ทั้งนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย เรื่องของโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาของแต่ละคนแตกต่างกันไป บุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมา แต่ละคนแตกต่างกันไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำได้คือหมั่นทำความดี สะสมบารมี และเมื่อถึงเวลาโชคลาภนั้นจะมาเยือนดวงชะตาของท่านอย่างแน่นอน ดวงชะตาโชคลาภได้ผ่านพ้นไป มาดูดวงชะตาทางด้านสุขภาพกันบ้าง ดวงสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไร ในช่วง 16-30 พฤศจิกายน 2567 นี้ ดวงสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น ใช้ชีวิตห้ามประมาท ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัย ที่มาจากการเดินทาง มีเกณฑ์จะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้น อาจต้องบาดเจ็บ เจ็บหนัก ได้เตือนให้ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ ใช้ร่างกายหนัก หรือว่าทำงานหนัก จะต้องระวังการเจ็บป่วยเล่นงาน ถามหาได้คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วในช่วง 16-30 พฤศจิกายนนี้ ในเรื่องของการพักผ่อนก็ดี ในเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนก็ดี ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีสติอยู่เสมอในเรื่องของการดูแลร่างกาย ดูแลให้ดี ให้สมดุล พักผ่อนให้เพียงพอในเรื่องของการเดินทาง ก็อย่าประมาท ปลอดภัยไว้ก่อนอยู่เสมอ ดวงชะตาสุขภาพผ่านไป เรามาดูดวงชะตาทางด้านความรักกันบ้าง ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงความรักเป็นอย่างไร วันที่ 16-30 พฤศจิกายนนี้ ดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ท่านมีปัญหากับคนรัก มีปัญหากับแฟน หรืออาจจะมีความขัดแย้ง มีความทะเลาะกัน หรือว่ามีความที่ไม่เข้าใจกัน ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้กลับมาคืนดี กลับมาพูดคุย ส่วนใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ พูดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นเวลาที่โรแมนติก เป็นช่วงเวลาดีๆกับคนรัก สานสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์กันให้แน่นมากขึ้น ยิ่งบางคนขยับขยายความสัมพันธ์ เรียกได้ว่าเป็นแฟนกันก็ได้ คนรักกันในช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์นั้น สุขกายสบายใจ เป็นช่วงเวลาเรียกได้ว่า ความรักนั้นเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นหัวใจ เป็นช่วงเวลาที่ได้รับสิ่งดีๆ บางคนมีเกณฑ์ได้รับของขวัญของกำนัลที่ถูกใจ จากคนรักก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่บางคู่นั้นจะได้พูดคุยกันในเรื่องของการแต่งงาน การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนโสดในช่วงนี้ เดือนพฤศจิกายนต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้พบเจอใครบางคน ที่เดินเข้ามาเยี่ยมเยือนดวงชะตาความรักของท่าน เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้เจอคนที่ชอบ คนที่ใช่ หรือว่าคนที่พร้อม จะเอาใจคุณแบบสุดๆไปเลย คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายเรียกได้ว่า ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะได้เจอความรักดีๆในช่วง 16-30 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน